มาสด้าสอง คันนี้นะครับ ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็ กล้องถอยหลังนะครับ มาดูการทำงานครับ ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ภาพขึ้นจอ นะครับ และถ้าเราถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เห็นไหม หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด นี่คือห่าง หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ก็จะดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้านะครับ ถ้าเราขับรถไปชิด นะ ชิดกระจกนะครับ ก็จะดังขึ้นมาตึ๊ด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 พอขับออกนะครับ ก็จะ หายนะครับ ทีนี้ขับไปใกล้รถคันหน้าดูนะครับ นะครับ ก็จะดังขึ้นมา ถ้าใกล้มากก็จะดังถี่ขึ้น ถ้าใกล้มากๆก็จะดังค้างเลยนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ อันนี้เซ็นเซอร์หน้านะครับ ทำงานเพราะห่างจาก กำแพงตรงนี้นะฮะ ใกล้ๆก็จะดังนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ